ครับ สวัสดีเพื่อนๆ เย็นนี้ตาเพียบเลิกงานมาถึงบ้าน เมื่อช่วงเช้าบ่นว่าอยากกินอยากทานไส้กรอกย่างไส้กรอกปิ้งปากซอยนะครับ พอมาถึงบ้านนะครับ ยายเขาก็จัดให้หลายๆ ไม้อยู่นะครับ นะครับ เนี่ย ตามที่ตาเพียบนำถ่ายมาให้เพื่อนๆ เห็นกันนะครับ กำลังนับดูนะครับ ยายซื้อมาได้หลายไม้ ไม้ละ 10 บาท ว่างั้น สมความอยากเลยเพื่อนๆ ความหิว นี่นะครับ เป็นไส้กรอกหมูนะครับ แล้วขายปากซอยนะครับ เห็นว่าโอเคเลยเจ้านี้ คนอีสานก็มาขายปากซอยกันเพื่อนๆ นี่ก็จะแจกแถมผักกะหล่ำแล้วก็พริกสดมาให้ด้วย มาให้เพื่อนๆ ได้ดูกันนะครับ ก็คงจะสมความอยากความหิวของตาเพียบวันนี้นะครับ นะครับ เนี่ยครับ หน้าตาให้เห็นกันชัดๆ เพื่อนๆ ไส้กรอกปิ้งย่างปากซอยไม้ละ 10 บาท ยายก็ซื้อมาให้ตาเพียบ กินกัน เย็นนี้ยังหลังเลิกงานนะครับ ก็มีทั่วไปนะครับ แล้วแต่จะเลือกซื้อเลือกหากันนะ ส่วนรสชาติจะได้อรรถรสความอร่อยแค่ไหนก็ขึ้นอยู่กับแต่ละเจ้านะครับ ก็ตาเพียบคิดว่าเจ้านี้ก็โอเคเพื่อนๆ ก็เคยซื้อมากินมาทานกันบ่อยเจ้านี้นะครับ นะครับ ก็จะให้สุกนะครับ เห็นมาไหม้ไปในสุกนะครับ ไหม้ไปหน่อย ก็จะให้พ่อค้าแม่ขายก็ย่างให้สุกนะครับ ก่อนที่จะนำมารับประทานอาหารนะครับ ครึ่งสุกครึ่งดิบตาเพียบไม่เอานะครับ ต้องให้สุกเต็มที่นะครับ ก็จะได้เห็นหน้าตา อาจจะไหม้ดำๆ หน่อยนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ เพราะเราเลือกไม่ได้นะครับ ครับ สำบายดีพี่น้อง มื้อนี้ตาเพียบเลิกงานมา โอ้ย อยากกิน บ่ได้ดังใจพี่น้อง ยายรถซื้อ นี่ ตาเพียบจ่มอยากกินแต่เช้าว่ะ ยายกันพ้อไส้กรอกซื้อมาให้เด้อ เพียบอยากกิน โอ้ย เลิกงานมา ได้กินสมใจพี่น้อง มา มา มากินนำกันพี่น้อง โอ้ย นี่ เบิ่ง คือแพงแท้
กินฟ้าวหลายติดคอตายบ่ฮู้เรื่อง
โอ้ย ก็สิค่อยๆ กินดอกยาย บ่ฟ้าวดอก หิวปานนี้ ป๊าด ตาเพียบกล้าซื้อเลือกไม้ละ 10 บาท เอา เอา มา มา กินก่อน เออ โอ้ย ยายเราอยากกินของ กินผู้เดียวนี่นะพี่น้อง มา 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 กินนำกันเด้อ ตาเพียบหวงนี่นี่ ว่าให้ยายกินเด้นี่ กินผู้เดียว เนาะ โอ้ ยาย ยาย เอาน้ำเนี่ยปิดคอ ยกทั้งขวดเลย โอ้ แซ่บพี่น้อง โอ้ ติดคอ พี่น้องเด้อ ใจเย็น ยายบอก ไส้กรอกหมูพี่น้อง มา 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 โอ้ย จุกเดียวพี่น้อง ได้ดังใจพี่น้อง นี่แหละก็ว่า คู่ชีวิตเฮา เมียดีสิ รักษาไว้ดีเด้อพี่น้อง โอ้ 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 สิเปิดผู้ใดเด้อนี่ อยากเนี่ย โอ้ ยายก็อยากกินคอ เอา ขอโตไปกินโซนโตเด้อพี่น้อง ส่ำนี้ก่อน อยากอาย บ่เคยกิน อวดไปจักเทื่อ นี่แหละ เอามาอวดพี่น้องซื้อเบิ่ง ซื้อโพดซื้อมา ใหม่ๆ ไม้ละ 10 บาท เนาะ สบายดีทุกคนพี่น้อง ไปก่อนเด้อ แกไปกินผู้เดียวก่อน
ครับ คลิปนี้ตาเพียบบ้านนาต้องขอบคุณเพื่อนที่เข้ามาติดตามจนจบ ติดตามได้ใหม่ในคลิปต่อๆ ไป ช่วงนี้สวัสดีครับ